ทำไมถูกกันจังรางวัลที่1การเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่และถูกรางวัลที่1ไม่ใช่เรื่องง่าย เคยสงสัยหรือไม่ ว่าคนดวงเฮงเหล่านั้นเขาทำบุญกันด้วยอะไร ทำไมจึงโชคดีขนาดนั้น อาจารย์พิญโยพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติกล่าวไว้ว่า แต่ละคนเกิดมาไม่เหมือนกันเพราะเกิดต่างวันต่างเวลา ตำแหน่งดวงดาวตอนเกิดก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของดวงมีโชคใหญ่ บางคนเกิดมาไม่มีโชคใหญ่เลย บางคนจะปรากฏให้เห็นในดวง คนไทยจำนวนกว่า70ล้านคน โชคใหญ่อาจจะมีเพียงไม่กี่คน และโชคในแต่ละคนแต่ละดินแดนประเทศก็ไม่เหมือนกันอธิบายยาก ความลึกซึ้งของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันการสนองก็ไม่เหมือนกันบางคนโชคดีตอนอายุมากแต่บางคนได้โชคตอนเด็กๆดวงดาวบนท้องฟ้าจะโคจรมาสัมพันธ์กับดวงเกิดซึ่งมีทั้งดาวที่ให้คุณและดาวที่ให้โทษ ถ้าสัมพันธ์ดีก็ให้คุณแต่ถ้าสัมพันธ์ร้ายก็ให้โทษ การดูดวงกำเนิดจะรู้ว่า คนนั้นมีดวงชะตาเกี่ยวกับพวกนี้หรือไม่ โหราศาสตร์จะสามารถดูอดีตของเขาได้ว่าเขาเคยสร้างบารมีเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้หรือไม่ และดูอนาคต ดวงดาวที่จะเข้ามาสัมพันธ์ว่าจะมีโชคหรือไม่ อดีตนั้นเป็นรากฐานปัจจุบัน ปัจจุบันนั้นเป็นรากฐานของอนาคต อนาคตใกล้ๆก็เป็นรากฐานของอนาคตไกลๆ เวลาจะต่อกันเพราะฉะนั้นอดีตจึงมีอิทธิพลสำหรับปัจจุบันดวงกำเนิดพอจะบอกได้ว่าคนนี้มีวาสนา มีบุญเกี่ยวกับเรื่องนี้มีกรรมเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่บุญวาสนาจะส่งผลตอนไหน บางคนอาจส่งผลในเดือนนี้ปีนี้บางคนก็ไม่ใช่เปรียบเทียบกับในทางพระพุทธศาสนาเหมือนกรรมสนอง กรรมบางอย่างสนองปีนี้ปีหน้าหรือชาตินี้ไม่สนองแต่ไปสนองชาติหน้าก็มี ส่วนทางด้านอาจารย์คฑาชินบัญชร นักพยากรณ์ชื่อดังของเมืองไทยได้บอกว่าการจะให้โชคดีถูกรางวัลที่1หรือไม่ขึ้นอยู่กับ บุญเก่าที่สั่งสมมาในชาตินี้ บุญแต่อดีตชาติและบุญในปัจจุบัน บางคนถูก60ล้านก็หมด เพราะบุญจะต้องถูกแต่ไม่มีวาสนาเก็บ ไม่กี่ปีเงินก็หมดไป ดังนั้นอย่าประมาทต้องสะสมอ่างบุญเอาไว้มาก บางคนบุญที่ได้มาเป็นทุกข์ ลูกเมียหย่าร้าง ไม่สบาย ป่วย หรือมีเรื่องต้องใช้เงิน โดนหลอก เพราะฉะนั้นต้องทำบุญในปัจจุบันให้ดีที่สุด อย่าไปอิจฉาคนที่เขาถูกรางวัล เพราะนั่นเป็นบุญเก่ากับบุญปัจจุบัน แต่คนไม่ถูกอาจจะได้เงินจากส่วนอื่น อย่างอาจารย์ได้จากงานไม่น้อยกว่ารางวัลที่2หรือรางวัลที่3ดังนั้นทุกคนต้องหมั่นสะสมบุญกัน ช่วยคนตกทุกข์ได้ยากแบบกระทันหัน เช่นช่วยคนถูกน้ำท่วม อุบัติเหตุช่วยคนบ้านไฟไหม้ จะมีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่ๆ หรือถูกรางวัลได้บ่อย ที่สำคัญ การทำบุญบริจาคข้าวสาร เพราะข้าวสารนั้นหมายถึงการมีกินมีใช้ เหลือกินเหลือใช้ ช่วยคนยากจน รวมถึงการบริจาคอาหารแห้ง ช่วยคนจนด้อยโอกาสตรงนี้จะเป็นบุญใหญ่ เวลาทำดีให้ถวายบุญกุศลที่ทำนั้นให้กับเทวดาผู้รักษาตัวเรา จะส่งผลดีกับตัวเรา การทำบุญและทำดีสร้างกุศล ต่อให้เราไม่ถูกรางวัล แต่มันก็ดีกับชีวิตเรา เพราะจะทำให้ชีวิตเราราบรื่นไม่มีอุปสรรค ทุกคนนะคะต้องหมั่นสะสมบุญไว้ สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่การถูกรางวัล แต่อยู่ที่ว่าถูกแล้วจะใช้เงินอย่างไร ให้ชีวิตสุขสบาย ดังนั้นต้องหมั่นสวดมนต์ทำความดีสร้างสมบุญกันค่ะ มาขณะที่สินแสภานุวัฒน์สินแสชื่อดังกล่าวว่า การถูกรางวัลที่1มันอยู่ที่จังหวะชีวิตของแต่ละบุคคล ดวงคนเรามีบางวันดี บางวันไม่ดี บางคนซื้อไม่ได้ตั้งใจก็ถูกเฉย การทำบุญจะตอบสนองส่วนหนึ่ง คงไม่ใช่สูตรสำเร็จ อยู่ที่จังหวะ เช่นเราไปซื้อในวันที่ถูกโฉลกวันดีเดือนดี เรื่องโชคลาภขึ้นอยู่กับองค์ประกอบ สิ่งสำคัญคือถูกรางวัลแล้วใช้ไม่เป็นก็หมดตัว เงินพวกนี้มาจากเงินของหลายๆคน เมื่อได้มาแล้วต้องไปทำบุญช่วยเหลือคน จะทำให้อยู่ได้นาน สรุปคือ การถูกรางวัลที่1หรือไม่ นอกจากขึ้นอยู่กับโชคชะตาราศีแล้ว ก็ยังขึ้นอยู่กับบุญกุศลของแต่ละบุคคล ซึ่งคนจะถูกรางวัลใหญ่มีน้อย ดังนั้นค่ะจงตั้งใจทำมาหาเลี้ยงชีพ อย่างสุจริตต่อไป ไม่ใช่มัวแต่หวังลาภลอย ส่วนทางด้านหมอปลายพรายกระซิบ วันนี้จะมาไขข้อสงสัยการถูกหวยแลกบุญมีจริงไหม หมอปลายไขข้อสงสัยถูกหวยมีเงินมีลาภแลกกับผลบุญที่เคยสั่งสมมาหรือไม่ หมอปลายอธิบายให้เข้าใจว่า ก่อนที่จะมีโชคลาภเราก็จะต้องมีบุญมีวาสนาติดตัวอยู่แล้ว พอถึงเวลาที่เหมาะสมมันก็จะมา และถ้ามาในช่วงที่เราลำบากก็ถือเป็นการช่วยเหลือเราในยามทุกข์ยามเข็ญ แต่ถ้ามาในช่วงที่เราปกติทำให้ลาภเพิ่มพูน มันก็ทำให้เรานั้นมีความสุขแบบไม่ตั้งตัว อย่ามองว่าการที่เขาถูกหวยรวยเบอร์แล้วเราเฝ้าอิจฉา เพราะเราต้องรู้ก่อนว่าเขาอาจจะต้องแลกกับอะไรที่เราไม่รู้ ตัวอย่างเช่นบางคนนั้นมีความรักดีมากๆแต่ไม่มีเงิน หรือสำหรับบางคนอาจจะมีเงินมากเลยค่ะแต่ความรักหรือชีวิตครอบครัวไม่ดีเลยอะไรแบบนี้ หลายคนที่ถูกหวยกรูเสี่ยงโชคมีเงินมีทองมีลาภก้อนโตนั้น มักจะรู้สึกว่าตัวเองโชคดีจังเลย แล้วการที่เราดวงดีมีเงินมีลาภก้อนโตนั้น เราเคยสงสัยกันไหมคะว่ามันแลกกับอะไรบ้างเราแลกกับบุญที่เราเคยทำไปจริงหรือเปล่า ทางด้านหมอปลายพรายกระซิบก็เปิดเผยมาว่า ก่อนที่จะถูกหวย เราก็ต้องมีบุญ มีโชคลาภ ไม่ได้มาแบบลอยๆ มันต้องผสมผสานกับบุญที่มีมันจึงจะมา อย่างที่บอกว่าคนเราไม่มีใคร perfect อย่างคนนี้รวยมีเงินแต่ก็จะมีปัญหาเรื่องความรัก บางคนความรักดีมากแต่ไม่มีเงิน มันจะสลับกันแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น คนที่มีโชคลาภหรือถูกหวยบ่อย มันก็จะมีเรื่องอะไรที่มีปัญหาในชีวิตอยู่ซึ่งคนภายนอกก็ไม่รู้หรอกนะคะว่า ก็จะทำให้คนที่รู้สึกอิจฉาว่าทำไมถูกหวยบ่อยจังทำไมอะไรเฮงไปหมด อย่างแรกก่อนที่เขาจะถูกเขาก็จะถูกกินมาก่อนเยอะขนาดไหนก็ไม่รู้ต้องใช้เวลาพอสมควร บุญค่ะมาพร้อมกับปาฏิหาริย์ บุญที่มาจากคำว่าปาฏิหาริย์สังเกตว่าท่านปล่อยมาให้จะเล็กจะน้อยก็ถือว่าท่านปล่อยมาให้ขึ้นอยู่กับว่าท่านปล่อยมาถูกหรือผิดเวลา ถ้าปาฏิหาริย์ตัวนี้ปล่อยมาในช่วงที่เรากำลังลำบากมันก็จะมาช่วยเหลือเราเป็นก้อนสำคัญ แต่ถ้าเป็นที่เรากำลังดวงดีอยู่แล้วฉันถูกเพิ่มมีเงินเพิ่มขึ้นมามันก็ดีขึ้นไปอีก แต่ถึงเวลาที่เรามีปัญหาก้อนนี้มันหมดไปแล้วเพราะฉะนั้น ตอนคับขันใครจะช่วยในเมื่อก้อนปาฏิหาริย์มันหมดไป ก็เรียกว่าต้องมาถูกที่ถูกเวลาด้วย มันก็ขึ้นอยู่กับบุญของเราด้วย ว่าเราจะเลือกใช้หรือไม่ใช้ แต่ทีนี้คนที่เขาถูกหวยสังเกตว่าเขาอาจจะไปขอมา มีการบนบานศาลกล่าวหรือแลกอะไรก็ตาม ก็ขึ้นอยู่กับผลบุญด้วยเช่นกันนั่นเอง